คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถหาเงินได้มากมาย ขณะที่อีกหลายๆคนต้องดิ้นรนเพื่อที่จะอยู่รอด สิ่งที่แยกคนรวยออกจากคนทั่วไป ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันเป็นวิธีคิดและก็วิธีการหาเงินค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวทางของคน 1% ที่เขาประสบความสำเร็จด้านการเงิน และถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในนั้น คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ข้อที่ 1 คุณต้องเปลี่ยนจากการหาเงินเป็นการสร้างระบบในการทำเงินค่ะ คนส่วนใหญ่คิดว่าหาเงินก็ต้องแลกกับเวลา ดังนั้นก็เลยเอาแรงงานไปแลกเงิน แต่คน 1% เขาจะสร้างระบบที่ทำเงินให้กับเขา ไม่ว่าจะตอนเขาหลับเงินก็ยังหลั่งไหลเข้าบัญชี อย่างเช่นเจฟเบซอสค่ะ เขาไม่ได้ขายของเองนะ แต่เขาสร้าง Amazon ให้ขายของแทนเขา อีลอน มัสก์เขาก็ไม่ได้ผลิตรถเอง แต่เขาสร้างเทสลาให้ทำงานแทนเขา รวมถึงเจ้าสัว ที่เป็นเจ้าของ CP คุณก็เห็นว่าเขาไม่ได้ยืนขายขนมจีบซาลาเปาอยู่หน้าร้านเซเว่นเอง แต่ว่าเขามีสาขาที่ขยายไปทั่วประเทศ และนั่นก็สร้างรายได้ให้กับเขามหาศาลเช่นเดียวกันค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้คุณมีระบบที่ใช้ในการสร้างเงินแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีคุณต้องมองหาลู่ทางนั้นค่ะ ข้อที่ 2 อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทนคุณ คนส่วนใหญ่ทำงานเพื่อแลกกับเงิน ใช้แรงงานไปแลกเงิน วันไหนคุณไม่ไปทำงานคุณก็ไม่ได้เงิน หรือมนุษย์เงินเดือนก็จะได้เงินก็ต่อเมื่อคุณทำงาน สิ้นเดือนก็ถึงจะได้รับเงินเดือน อย่างนี้เป็นต้น แต่คนประสบความสำเร็จ คน 1% ถ้าเขาได้เงินมา เขาจะแยกเงินบางส่วนเอาไว้ลงทุน เพื่อให้เงินต่อเงินค่ะ ลงทุนอาจจะเป็นเรื่องของหุ้น เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรื่องของกองทุนรวม เรื่องของสลากออมสิน หรือลงทุนในทองอย่างนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งการลงทุนในตัวเองก็เป็นการลงทุนที่งอกเงยนะคะ นั่นก็คือการลงทุนเพื่อการพัฒนาตนเอง เพราะถ้าคุณเก่งขึ้น มีศักยภาพมากขึ้น คุณก็จะหาเงินได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเริ่มลงทุนตั้งแต่เขาอายุ 11 ขวบ และเขาก็ทำเงินให้เงินทำงานแทนเขามาตลอด เด็กเพียงแค่นั้นแต่เริ่มสนใจการลงทุน และเขาก็ศึกษาเรียนรู้จนในที่สุด ทุกวันนี้เราก็เห็นว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เขารวยมากๆใช่ไหมคะ มหาเศรษฐีทุกคนเขามีรายได้จากการลงทุน ไม่ใช่แค่จากงานประจำหรืองานหลักเพียงอย่างเดียว เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้ ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีค่ะ ถ้ายังเริ่มอะไรไม่ได้ เริ่มจากการลงทุนพัฒนาตนเองก่อน ไม่ต้องลงทุนเป็นเงินด้วยนะคะ ลงทุนเป็นเวลา เอาเวลาของคุณมาใช้ในการฟังพอดแคสต์ดีๆแบบนี้ แล้วคุณก็จะมีความคิดมีไอเดียที่ดีมากขึ้น นี่เขาก็เรียกว่าเป็นการลงทุนในการพัฒนาตนเองแล้วค่ะ ข้อที่ 3 หยุดแลกเวลาเพื่อเงิน ให้เริ่มสร้างรายได้แบบ Passive คำว่ารายได้แบบ Passive Income คือรายได้ที่ได้เข้ามาโดยที่ไม่ต้องทำงานตลอดเวลา วิธีการสร้าง Passive Income ก็อย่างเช่น ลงทุนในหุ้นหรือกองทุน แล้วคุณก็จะได้รับปันผลค่ะ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สิ่งที่คุณจะได้ก็จะเป็นพวกค่าเช่า ลงทุนเขียนหนังสือหรือทำคอร์สออนไลน์ คุณก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์ หรือค่าที่เขาจ่ายค่าในสิ่งที่คุณทำออกไป ลงทุนสร้างธุรกิจออนไลน์ทำงานทำเงิน คุณก็จะได้จากการที่คุณสร้างระบบเครือข่าย เห็นหรือยังล่ะคะ คุณจะไม่มีวันรวย ถ้าคุณต้องทำงานเองตลอดชีวิต ดังนั้นวางแผนค่ะว่าคุณจะเริ่มธุรกิจอะไรดี ข้อที่ 4 คิดแบบเจ้าของไม่ใช่คิดแบบลูกจ้าง คนส่วนใหญ่พอใจแค่เป็นลูกจ้าง แล้วก็รอว่าทำงานให้ถึงสิ้นเดือน ก็จะให้คนอื่นเอาเงินมาจ่ายให้ ซึ่งจริงๆแล้วคน 1% เขาสร้างธุรกิจของตัวเอง เงินลอยอยู่ในอากาศ เขาสร้างเครื่องมือเอามาดักจับเงินค่ะ แล้วคุณล่ะคะมีเครื่องมือบ้างหรือยัง บิลเกตเขาไม่ได้เป็นแค่พนักงานบริษัท แต่เขาเป็นคนที่สร้าง Microsoft มาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่ได้เป็นแค่คนสมัครงาน แต่เขาสร้าง Facebook ด้วย ถ้าถามตัวเองว่าคุณอยากเป็นผู้คุมเกม หรือคุณอยากจะเป็นแค่หมากในเกม คุณก็คงตอบว่าอยากเป็นผู้คุมเกมใช่ไหมคะ ลองดูนะคะว่าถ้าเวลาที่คุณเหลือจากงานประจำ คุณสามารถทำอะไรเสริมเพิ่มเติมได้บ้าง ถ้ายังนึกไม่ออกก็กดติดตามครูเก๋ไว้ ครูเก๋จะมีไอเดียดีๆในการทำรายได้อีกหลายๆช่องทางมาฝากคุณแน่นอนค่ะ ข้อที่ 5 ใช้เงินอย่างคนรวย ไม่ใช่คนทั่วๆไป คนทั่วไปเขาใช้เงินเพื่อซื้อของที่ทำให้ดูรวย ในขณะที่คนรวยเขาใช้เงินเพื่อเพิ่มความมั่งคั่ง วิธีการใช้เงินแบบคนรวยคือเขาซื้อสินทรัพย์ คือของที่ได้มาแล้วจะทำให้เงินเพิ่ม เขาเรียกว่าสินทรัพย์ อย่างเช่นเป็นหุ้น เป็นธุรกิจ เป็นอสังหาริมทรัพย์ ส่วนคนที่ไม่สามารถที่จะซื้อสินทรัพย์ได้ เขาจะซื้อหนี้สินค่ะ พอซื้อหนี้สินก็ทำให้กลายเป็นหนี้ ยกตัวอย่างเช่น บัตรเครดิต รู้สึกเหมือนมีเงินมาใช้ก่อน แต่จริงๆแล้ว คุณเอาเงินอนาคตมาใช้ พอถึงเวลาคุณจ่ายคืนไม่ได้ ก็จะกลายเป็นดอกเบี้ย ถ้าแบบนี้ก็ไม่มีทางรวยได้ แถมจะเป็นหนี้หัวโตด้วยนะคะ ข้อที่ 6 คุณรู้จักเงินดีกับเงินเลวไหม เงินดีคือเงินที่ทำให้เงินเพิ่มขึ้น ส่วนเงินเลวคือเงินที่หายไปเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ตัวอย่างของเงินดีก็อย่างเช่นรายได้จากดอกเบี้ย รายได้จากการลงทุน รายได้จากธุรกิจที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนเงินเลวก็คือการใช้เงิน ใช้ของฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายเกินตัว เงินก็จะหมดไปเรื่อยๆ ลองถามตัวเองค่ะ ว่าเงินของคุณเป็นเงินแบบไหน เงินดีหรือว่าเงินเลวคะ ข้อที่ 7 คุณต้องเลิกคิดว่าฉันทำไม่ได้ คุณต้องคิดใหม่ว่าฉันจะทำยังไงดี เพราะถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าคุณทำไม่ได้ สมองของคุณมันจะบล็อกทันที มันจะไม่ให้คุณทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณเริ่มคิดว่าฉันจะทำยังไง ฉันจะทำยังไงได้บ้าง สมองของคุณมันจะเริ่มมองหาค่ะ มันจะหาคำตอบให้กับทุกคำถามที่คุณสงสัยเสมอ คนทั่วไปชอบคิดว่าฉันไม่มีทุน ฉันเริ่มไม่ได้หรอก ฉันไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อแม่ฉันก็ไม่ได้รวย เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน วงสังคมฉันก็มีแต่คนจน แล้วฉันจะไปมีหัวคิดทางธุรกิจหรือไปทำอะไรแบบที่ว่าได้ยังไง คน 1% เขาก็คิดแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เขาจะพยายามที่จะไม่คิดว่าเขาทำไม่ได้ ต่อให้เขาจน ต่อให้เขาไม่ใช่คนที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่สิ่งที่เขามีคือเขามีศักยภาพ เขามีตัวเขาเอง เขาใช้ตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ เป็นทุนต่อทุน การสร้างศักยภาพให้ตัวเองจะทำให้คุณยิ่งเห็นว่าทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดก็คือตัวของคุณเอง อย่างอีลอน มัสก์ คุณเห็นไหมล่ะคะ เขาเริ่มธุรกิจครั้งแรกด้วยการด้วยเงินลงทุนจากการกู้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เก็บสะสมเอาเงินไปใช้เงินกู้ แล้วเขาก็ใช้เงินมาต่อเงิน สะสมไปเรื่อยๆ เขากล้าที่จะลงทุนแบบมีความเสี่ยง หรือแม้กระทั่งแจ็คหม่า ถูกปฏิเสธในการทำงานหลายต่อหลายครั้ง ถ้าคุณฟังประวัติของแจ็คหม่า คุณจะท้อแท้เลยทีเดียว ว่าทำไมถ้าเป็นฉัน ฉันคงล้มเลิกไปแล้ว แต่แจ็คหม่าไม่เคยเลยค่ะ ถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาก็สามารถที่จะกลายเป็นการที่เขาสร้างอาลีบาบาขึ้นมา กลายเป็นคนรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีที่เราได้รู้จักเขาในปัจจุบัน นั่นเพราะเขาก็เริ่มต้นจากการใช้ตัวเองเป็นทุน เริ่มต้นจากการพัฒนาตนเอง ถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตของคุณจะได้เปลี่ยนตามนะคะ ข้อที่ 8 คุณจะต้องสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ไม่คิดใหญ่ ก็จะฉุดให้คุณลงต่ำ แต่ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดใหญ่ คิดดี คิดบวก คิดที่จะเติบโต หรือที่เขาเรียกว่า growth mindset คุณก็จะเติบโตตามเขาไปด้วย เพราะเราจะเป็นเหมือนค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด คุณต้องเลือกว่าคุณจะมีแนวคิดแบบคนรวย คุณก็ต้องเลือกคบคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องมาอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณนะคะคำว่าเลือกคบคือการเลือกเสพสื่อสิ่งต่างๆ บุคคลที่อยู่ในสื่อต่างๆ ที่เข้ามาให้ความรู้ ให้แนวคิดทำให้คุณเติบโต สิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นคนที่คุณเลือกคบได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ 9 คุณต้องสร้างทักษะที่ทำเงิน เงินไม่ได้มาหาคนที่ต้องการเงิน แต่เงินมาหาคนที่มีทักษะในการที่การตลาดเขาต้องการ ทักษะที่ทำเงินปัจจุบันนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ เช่นทักษะการขาย ทักษะการตลาดออนไลน์ ทักษะการลงทุน ทักษะการสร้างธุรกิจ หรือแม้กระทั่งพวกติดตะกร้า Affiliate TikTok AI YouTube Podcast พวกนี้ทำเงินได้ทั้งนั้นเลยค่ะ คุณต้องพัฒนาทักษะใดทักษะหนึ่ง แล้วใช้ทักษะนั้นสร้างรายได้ แล้วคุณต้องเลือกทำในสิ่งที่คุณรักด้วยนะคะ การได้ทำในสิ่งที่รักแล้วได้เงินไปด้วย มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ และข้อที่ 10 คุณจะต้องมี mindset ของคนรวย คนรวยเขาไม่ได้มีแค่เงินนะ แต่พวกเขามีแนวคิดที่ดึงดูดความมั่งคั่ง วิธีคิดของคนรวยเขาจะคิดแบบเจ้าของธุรกิจ เขาไม่คิดแบบลูกจ้าง เขาจะคิดมองหาโอกาส ไม่ใช่มองหาแต่ปัญหา เขาจะเริ่มลงทุนจากการพัฒนาตนเองก่อน ดังนั้นข้อสำคัญที่สุดคุณต้องเปลี่ยนแนวคิดของคุณให้ได้ก่อน เงินถึงจะหลั่งไหลเข้าตามมา คุณถึงจะเป็นคนหาเงินเก่งและร่ำรวยมหาศาลได้ค่ะ สรุปให้ว่าทั้ง 10 ข้อ วิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่ง ประกอบไปด้วย 1. สร้างระบบทำงานแทน 2. ลงทุนให้เงินทำงานแทน 3. หยุดแลกเวลาเพื่อเงิน 4. คิดแบบเจ้าของธุรกิจ 5. ใช้เงินเพิ่มความมั่งคั่ง 6. เปลี่ยน mindset ให้เหมือนกับคนรวย 7. อยู่กับคนที่ทำให้คุณเติบโต 8. พัฒนาทักษะที่การตลาดต้องการ 9. เลือกคบคนที่มีคุณภาพ และ 10 อะไรต่างๆจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ตัดสินใจลงมือทำนะคะ และถ้าคุณทำได้ทั้งหมดนี้ คุณจะกลายเป็นคน 1% ที่ร่ำรวยมหาศาลอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงแนวคิดดีๆในการพัฒนาตนเองแบบนี้ให้คุณในทุกวันเลยค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ